มาเรียนเทอร์โมไดนามิกกันเถอะครับนักเรียนครับ ได้เวลาแล้ว อันนี้เรามาดูตัวอย่างที่หกนะครับ ตัวอย่างนี้เนี่ยก็จะชี้ให้เห็นถึง concept เกี่ยวกับเรื่องของการระบุปริมาณของงานที่สัมพันธ์กับการกำหนดขอบเขตนะครับ ในตัวอย่างนี้เนี่ยเขาก็กำหนดว่ามีถังแข็งเกร็งใบหนึ่งนะครับ ซึ่งถังนี้เนี่ยมันถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนครับ โดยที่ตัวที่แบ่งเนี่ยก็จะใช้ตัวแผ่นเยื่อบางๆนะครับ เป็นตัวแบ่ง ทั้งสองฝั่งที่แบ่งมาแล้วเนี่ยนะครับ ก็ใส่น้ำไว้ทั้งคู่นะครับ ดังที่แสดงอยู่ในรูปข้างล่างนี้นะครับ ในห้อง A นะครับ ก็คือส่วนทางด้านซ้ายมือนี้เนี่ยใส่น้ำที่ สองร้อย กิโลปาสคาลนะครับ แล้วก็มีปริมาตรจำเพาะ ศูนย์จุดห้า ลูกบาศก์เมตรต่อกิโลกรัม มีปริมาตรในห้อง A ทั้งหมดนี้เนี่ยหนึ่งลูกบาศก์เมตรนะครับ ส่วนห้อง B นะครับ หรือว่าด้านขวามือของรูปนี้เนี่ย ก็จะใส่น้ำจำนวน สามจุดห้า กิโลกรัมนะครับ ที่ความดัน ศูนย์จุดห้า เมกะปาสคาล อุณหภูมิ สี่ร้อย องศาเซลเซียส อันนี้คือข้อมูลในสภาวะเริ่มต้นนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยตัว membrane หรือเยื่อตัวนี้เนี่ยมันก็ถูกฉีกขาดออกนะครับ และการส่งผ่านความร้อนเนี่ยก็ takes place คือเกิดขึ้นมานะครับ การฉีกขาดของตัวแผ่น membrane ตัวนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้น้ำทั้งสองฝั่งสองห้องนี้เนี่ยมันผสมกันจนมีเนื้อเดียวกันนะครับ uniform state คือมีคุณสมบัติเหมือนกันไปหมดเลย ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสนะครับ ให้หาการส่งผ่านความร้อนของกระบวนการว่ามีค่าเท่าไหร่ ก็ในการคำนวณข้อนี้นะครับ เริ่มต้นเราก็เขียนข้อมูลใน state ที่หนึ่งกับ state ที่สองก่อนนะครับ ก็ขอใช้รูปที่เขียนไว้เนี่ยเป็นรูปใน state ที่หนึ่งไปเลยนะครับ เราก็จะได้ออกมาว่าที่ state ที่หนึ่งนะครับ ข้อมูลก็ให้มาแล้ว ก็คือที่ห้อง A เนี่ยก็จะมีความดันเท่ากับ พี เอ ใน state ที่หนึ่งนะครับ ก็เท่ากับ สองร้อย กิโลปาสคาล แล้วก็มีปริมาตรจำเพาะนะครับ ก็คือ วี เอ ใน state ที่หนึ่งเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้า เมตรกำลังสามต่อกิโลกรัม รู้ปริมาตรด้วยนะครับ ก็เป็น วี เอ ใน state ที่หนึ่งนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง ลูกบาศก์เมตร ขอนี้ข้อมูลของห้อง B บ้างนะครับ สำหรับห้อง B เนี่ยรู้ว่ามีมวลเป็นมวล B ใน state ที่หนึ่งนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ สามจุดห้า กิโลกรัม แล้วก็รู้ความดันด้วยนะครับ ความดันของ B ใน state ที่หนึ่งก็เท่ากับ ศูนย์จุดห้า เมกะปาสคาล แล้วก็รู้อุณหภูมินะครับ อุณหภูมิของ B ใน state ที่หนึ่งก็เท่ากับ สี่ร้อย องศาเซลเซียส อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลใน state ที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้ใน state ที่สองเนี่ยตามโจทย์กำหนดเขาบอกว่า membrane มันขาดออกจากกันแล้วนะครับ ก็เขียนรูปเป็นลักษณะอย่างนี้กันนะครับ เมมเบรนขาดกันละ ก็ทุกอย่างผสมเป็นเนื้อเดียวกันหมดนะครับ อุณหภูมิที่เรารู้ก็คืออุณหภูมิใน state ที่สองเนี่ยเท่ากับ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส นะครับ ตามที่โจทย์กำหนดมาให้ อันนี้ก็จะเป็น เป็น state ที่สอง สิ่งที่เขาให้หาก็คือ ความร้อนที่เกิดขึ้นเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ในการคำนวณข้อนี้นะครับ สิ่งที่เราจะต้องสนใจเป็นอันดับที่หนึ่งก็คือเราต้อง ใส่ขอบเขตของมันให้เรียบร้อยก่อน ว่าขอบเขตของระบบที่เราพิจารณาจะเป็นแค่ไหน นะครับ ในข้อนี้เนี่ยเราก็ใส่ขอบเขตเป็น เป็นแบบนี้แล้วกันนะครับ คือเราหุ้ม เราหุ้มถังไปด้วยเลยแล้วกันนะครับ แต่นี้ถามว่า หุ้มถังอย่างนี้จะมีสมมติฐานก็คือ ถือว่าไม่พิจารณามวลของถังนะครับ ไม่มีการถ่ายเทความร้อนกับมวลของถัง ก็ หุ้มเป็นลักษณะนี้เลย หรือถ้าจะไม่อยากจะตั้งสมมติฐานแบบนั้นก็หุ้มเอาเฉพาะเนื้อของน้ำที่อยู่ข้างในก็ได้นะครับ ที่อยู่ในถังคันนี้ ได้ทั้งคู่นะครับ เหมือนกัน นั้นรอบนี้เนี่ยขอบเขตของระบบก็จะเป็นตามนี้ ก็อย่างที่บอกนะครับ ถ้าหุ้มทั้งถังอย่างนี้ก็แปลว่าไม่ คือมีสมมติฐานเพิ่มนิดนึง คือเราไม่มีข้อมูลของมวลถัง ไม่มีการ บอกอุณหภูมิของของตัวผิวเนื้อถังมาด้วยเพราะฉะนั้นเราก็ถือว่า น้อยมากจนไม่เอามาคิดนะครับ มันก็จะเหลือลักษณะเดียวกันกับที่เราหุ้มข้างในนั่นแหละนะครับ ก็จะได้แบบนี้ คราวนี้พอเราได้ประเด็นนี้มาเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ลองพิจารณาดูนะครับ เราก็จะเห็นว่าการฉีกขาดของเมมเบรนตรงนี้เนี่ย มันอาจจะทำให้เกิดการขยายตัวของตัวน้ำในห้อง A และ B นะครับ อันไหนขยายอันไหนหดไม่รู้แหละ แต่ว่าทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดขึ้นภายใต้ ภายใต้ ภายในครับ ภายใน ภายในเส้นขอบเขตของเรา นะครับ มันไม่ได้ ไม่ได้ ทะลุผ่านเส้นขอบเขตมาให้เราเห็น คือมันมีการเปลี่ยนแปลงเฉพาะใน ในขอบเขตของเรา เพราะฉะนั้นตามหลักการที่เราเรียนมาแล้วเนี่ย แบบนี้เราจะไม่เห็นงาน หรือพูดง่ายๆก็คือ งาน หนึ่ง สอง ใน process ที่เราดูเนี่ย ภายใต้ระบบที่เราครอบไว้แบบนี้เนี่ยนะครับ มันก็จะมีค่าเป็นศูนย์ อันนี้ก็จะเป็นการพิจารณาที่มันซ่อนอยู่ในตัวโจทย์นะครับ เราต้องแม่น concept ก่อนว่า ขอบเขตอยู่ที่ไหน แล้วงานที่เกิดขึ้นเนี่ย มัน มันเกิดจากการขยายตัวหดตัวของขอบเขตไหม หรือว่ามันมีการให้งานข้ามขอบเขตไปหรือเปล่า ถ้าไม่มีการขยายตัวหรือหดตัวของขอบเขตนะครับ หรือว่างานมันไม่ได้ข้ามขอบเขตออกมาเนี่ย เราก็จะไม่เห็นงาน หรือพูดอีกนัยหนึ่งก็คืองาน หนึ่ง สอง ก็จะมีค่าเป็นศูนย์นะครับ อันนี้ก็จะเป็น concept ที่มันซ่อนอยู่ในโจทย์ข้อนี้ อันนี้พอเราเขียนทุกอย่างพิจารณาเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับ เราก็ นึกถึงสมการที่เกี่ยวข้องกันนะครับ สมการที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็จะเหลือเป็นสมการกฎข้อที่หนึ่ง หนึ่งอันนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นว่า คิว หนึ่ง สอง ก็จะมีค่าเท่ากับ ยู สอง ลบด้วย ยู หนึ่ง แล้วก็บวกกับ work หนึ่งสอง เราทราบแล้วนะครับว่าตัว work หนึ่งสอง ตรงนี้เนี่ย มันเป็นศูนย์ไปนะครับ สมการก็จะเหลือแค่นี้ คราวนี้ถ้าเราลองแตกสมการนี้ไปอีกทีนึงนะครับ เราก็จะได้ออกมาเป็น คิว หนึ่งสอง เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ ยู สอง ยู สอง นี่เนื่องจากมันเป็น state เดียวกันหมดนะครับ ลบด้วย ยู หนึ่ง ยู หนึ่ง เนี่ยมันประกอบไปด้วยสองถังนะครับ ถัง A กับถัง B เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็น เป็น ยู หนึ่ง ของ ยู เอ หนึ่ง แล้วกันนะครับ ยู เอ หนึ่ง แล้วก็บวกกับ บวกกับ ยู บี ในสภาวะที่หนึ่ง คราวนี้ถ้าเราเขียนตัวนี้ให้อยู่ในรูปของสมบัติ intensive นะครับ แล้วเราก็แจกเครื่องหมายลบเข้าไปในวงเล็บให้เรียบร้อยเนี่ย เราก็จะได้ออกมาว่า คิว หนึ่งสอง ของเราเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ เอ็ม ยู สอง ลบกับ เอ็ม เอ หนึ่ง ยู เอ หนึ่ง แล้วก็ลบกับ เอ็ม บี หนึ่ง ยู บี หนึ่ง พอมาถึงตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นแล้วครับว่า ตัวนี้คือเราไม่รู้ค่าโจทย์ต้องการจะหาแน่ๆนะครับ ตัวมวลเนี่ยเดี๋ยวเราต้องหา เพราะตอนนี้เราก็ยังไม่รู้นะครับ ส่วนตัวค่า ยู เอ หนึ่ง ตัวนี้เนี่ยเราก็เราจะต้องทำการหาจากข้อมูลที่โจทย์ให้มา ยู บี หนึ่ง ก็เช่นกันนะครับ คราวนี้ดูทิศทางการคำนวณแล้วเนี่ยเราก็คงจะต้องเน้นไปที่การหามวลแล้วก็หาพวกค่าพลังงานภายในของแต่ละ state ให้เรียบร้อยก่อน อันนี้พอเราดูแนวทางเรียบร้อยแล้วเราก็เริ่มมาหานะครับ เราก็เริ่มจากการพิจารณาสมบัติของ สมบัติของสสารนะครับ ที่เราจะดูเป็นอันแรกก็คือดูที่ state ที่หนึ่งก่อน ใน state ที่หนึ่งเนี่ยมันประกอบไปด้วยสองส่วนนะครับ ก็คือส่วนของถังนะครับ แล้วก็ส่วนของของถัง A แล้วก็ถัง B แหละนะครับ งั้นเราก็เริ่มจากพิจารณาที่ที่ห้อง A ก่อนนะครับ ข้อมูลในห้อง A ที่เรามีอยู่นะครับ ตามที่โจทย์กำหนดเนี่ย ก็บอกความดันมาให้นะครับ ก็คือ พี เอ หนึ่ง เนี่ยมีค่าเท่ากับ สองร้อย กิโลปาสคาลนะครับ แล้วก็บอกค่าปริมาตรจำเพาะมาให้ด้วย วี เอ หนึ่ง เท่ากับ ศูนย์จุดห้า เมตรกำลังสามต่อกิโลกรัม ถ้าบอกมาสักขนาดนี้แล้วเนี่ย ก็หมายความว่าเราก็ต้องรู้แล้วละครับว่าเราต้องเช็คสถานะมัน ซึ่งจากการตรวจสอบตรวจสอบสถานะเนี่ย เราก็รู้ได้ทันทีครับว่ามันมีสถานะเป็นเป็นของผสม ตรงนี้ถ้านักเรียนลืมแล้วก็กลับไปทวนในบทที่สองนะครับ วิธีการตรวจสอบสถานะก็คือไปเช็คกับตารางอิ่มตัวนะครับ อย่างกรณีในกรณีนี้เนี่ยมันเป็นน้ำเราก็เปิดตารางไอ้น้ำอิ่มตัว ตารางน้ำอิ่มตัวซะนะครับ ที่อุณหภูมิเอ่อที่ความดัน สองร้อย เค พี เอ นะครับ เราก็จะพบว่าไอ้ตัว วี เอ ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ วี เอ หนึ่ง เนี่ยมันน้อยกว่าค่า วี จี แต่ว่ามากกว่าค่า วี เอฟ นะครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นของผสม อันนี้ก็คือหลักการที่เราเรียนมาแล้วนะครับ พอเรารู้ว่ามันเป็นของผสมเนี่ยเราก็เปิด ตารางนะครับ เพื่อที่จะหาค่าคุณสมบัติของของผสมกันก่อน นะครับ เราก็จะได้ออกมาว่าตัว ตัว วี เอฟ นะครับ อันนี้โน้ตไว้นิดนึง เปิดตารางอิ่มตัวนะครับ ตัว วี เอฟ ก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ หกหนึ่ง นะครับ แล้วก็ตัว ตัว วี จี นะครับ วี จี ก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ แปดแปดห้าเจ็ด หน่วยเป็นเมตรกำลังสองต่อกิโลกรัมทั้งคู่นะครับ แล้วเราก็แวะหา U นิดนึง เพราะว่าตามที่เราไล่มาเราต้องใช้ตัว U ด้วยนะครับ แล้วก็เอา ยู เอฟ มาก่อนนะครับ ยู เอฟ ก็จะมีค่าเท่ากับ ห้าร้อยสี่จุดสี่เจ็ด นะครับ หน่วยเป็น กิโลจูลต่อกิโลกรัม แล้วก็ ยู เอฟ จี นะครับ ยู เอฟ จี มีค่าเท่ากับ สองศูนย์สองห้า จุดศูนย์ นะครับ กิโลจูลต่อกิโลกรัม อันนี้คือข้อมูลที่ได้มาจากตัว ตารางเทอร์โมนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาทำการพิจารณาดูครับว่ามีข้อมูลแบบนี้แล้วเราจะหาอะไร เรามี วี เอ หนึ่ง เรียบร้อยแล้ว เรามี วี เอฟ มี วี จี ก็แสดงว่า อันเนี้ยให้ข้อมูลมาเพื่อให้เราหาค่าคุณภาพ I หรือค่า X นั่นเองนะครับ แล้วก็ตรงตามหลักการที่เรียนมาครับ พอเป็นของผสมเนี่ย ถ้าอยากจะหาคุณสมบัติตัวที่เหลือต้องรีบหาค่าคุณภาพ I ก่อน เพราะฉะนั้นเราก็เริ่มหาค่าคุณภาพ I นะครับ ค่าคุณภาพ I เราก็จะ หาได้มาจากตัวสมการ วี เอ หนึ่ง นะครับ เท่ากับ วี เอฟ บวกด้วย X วี เอฟ จี นะครับ เราก็แทนค่าลงไปในสมการนี้นะครับ วี เอ หนึ่ง เรารู้แล้วโจทย์ให้มานะครับ เท่ากับ ศูนย์จุดห้า ก็จะเท่ากับ วี เอฟ ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ หกหนึ่ง นะครับ แล้วก็บวกกับ X เราไม่รู้ ส่วน วี เอฟ จี ก็คือ วี จี ลบ วี เอฟ นะครับ มันก็คือ ศูนย์จุดศูนย์แปดแปดห้าเจ็ด ลบด้วย วี เอฟ ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์หกหนึ่ง อันนี้แก้สมการหาค่า x ออกมานะครับ ก็จะได้ x ออกมามีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้า หกสี่ ศูนย์ศูนย์สาม อันนี้เพื่อให้รู้ว่าเป็น x ของ state ที่หนึ่งของถัง A นะครับ ก็ค่อยเป็น x เอ หนึ่ง ไปก็แล้วกันนะครับ อตอนนี้เราได้ตัว x มาเรียบร้อยแล้ว พอเราได้ x มาเรียบร้อยแล้วเราก็หา u ต่อนะครับ ตัว u ก็หาจาก u a ใน state ที่หนึ่งนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ uf บวกด้วย x ufg นะครับ เราก็แทนค่าลงไปนะครับ uf มีค่าเท่ากับ ห้าร้อยสี่จุดสี่เจ็ด อันนี้เราหามาจากตารางข้างบนนะครับ หาไว้แล้ว บวกด้วย x เพิ่งหามาสดร้อนๆเลยนะครับ ก็คือ ศูนย์จุดห้าหกสี่ศูนย์ศูนย์สาม คูณกับ ยู เอฟ จี นะครับ หาไว้แล้วก็คือ สองศูนย์สองห้าจุดศูนย์ นะครับ อันนี้กดเครื่องคิดเลขออกมา เราจะได้ออกมาว่าตัว ยู เอ หนึ่ง ของเราเนี่ย ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งหกสี่หก จุดห้าเจ็ดหก นะครับ หน่วยเป็นกิโลจูล ต่อกิโลกรัม เอาละครับ ตอนนี้เราได้ข้อมูล เอามาแทนในพจน์นี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ลองไล่ดูนะครับ สมการที่เราเช็คไว้ตอนต้น สมการนี้นะครับ ตอนนี้เราได้พจน์ ยู เอ หนึ่ง เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราหา เอ็ม เอ หนึ่ง อีกหนึ่งจะได้ครบของพจน์นี้นะครับ ตัว เอ็ม เอ หนึ่ง เนี่ยก็หาไม่ยาก เพราะเรามีสมบัติ intensive กับ extensive คู่หนึ่งอยู่ก็คือ วี เอ หนึ่ง หารด้วย V เล็กของ เอ หนึ่ง ตรงนี้ วี เอ หนึ่ง โจทย์ให้มานะครับ ตั้งแต่ต้นข้อเลยนะครับ เราโน้ตไว้ตรงนี้เพิ่มเติมนะครับ มันให้มาตั้งแต่ต้นข้อแล้ว เขาบอกว่า วี เอ ใน state ที่หนึ่งเนี่ยเท่ากับ หนึ่ง ลูกบาศก์เมตร เพราะฉะนั้นเราก็ แทนตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น หนึ่ง หารด้วย ตัว วี เอ หนึ่ง เราหาโจทย์ให้มาแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็คือ ศูนย์จุดห้า เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะออกมาเป็น สอง กิโลกรัม เอาละครับ ข้อมูลใน ถัง A ที่ state ที่หนึ่งเราก็ได้ครบแล้วนะครับ ต่อมาเราก็มาดูถัง B บ้างนะครับ ข้อมูลถัง B ที่โจทย์ให้มานะครับ เราก็รู้ว่าอุณหภูมิของถัง B ใน state ที่หนึ่งนะครับ เท่ากับ สี่ร้อย องศาเซลเซียส แล้วเราก็รู้ความดันด้วยนะครับ ความดันในถัง B ที่ state ที่หนึ่งเนี่ยเท่ากับ ห้าร้อย กิโลปาสคาล บอกมวลมาให้ด้วยนะครับ เท่ากับ สามจุดห้า กิโลกรัม ตรงนี้จากข้อมูลที่โจทย์ให้มานะครับ เราก็ไปตรวจสอบสถานะดู นะครับ เราก็จะพบว่าตัว สถานะของ ของเอ่อน้ำที่อยู่ในถัง B ตรงนี้เนี่ย มันมีสถานะเป็นไอร้อนยิ่งยวดนะครับ แล้วเมื่อเรารู้ว่าเป็นตารางไอร้อนยิ่งยวดเราก็เปิดตารางไอร้อนยิ่งยวดนะครับ เป็นตารางไอร้อนยิ่งยวดของน้ำนะครับ แล้วสิ่งที่เราต้องการจะเปิดก็คือค่า V เล็กกับค่า U นะครับ เราก็จะได้ออกมาว่า ตัว วี บี ที่ state ที่หนึ่งนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหกหนึ่งเจ็ดสองแปด นะครับ หน่วยออกมาเป็นเมตรกำลังสามต่อกิโลกรัม ตรงจุดนี้เนี่ยอยากจะเตือนนักเรียนอีกครั้งนะครับ ว่าเวลาดูคลิปเนี่ยให้เปิดตารางเทอร์โมตามไปด้วยนะครับ เพราะว่า ตารางเทอร์โมนี่เป็นพื้นฐานการคำนวณที่สำคัญที่สุดเลยของเรานะครับงั้นอย่าดูเพลินๆไปอย่างเดียวดูตามไปด้วยว่ามันอยู่ตรงไหนเพราะอะไรนะครับ อย่างเช่นตรงเนี้ย ในคลิปนี้ก็บอกว่าเป็นไอร้อนยิ่งยวดก็ก็ ก็ดูเหมือนไม่มีอะไรครับ แต่ว่าจริงๆก็คือต้องไปเปิดตารางอิ่มตัวเช็คก่อนว่าที่สี่ร้อยองศาเซลเซียสเนี่ยความดันมันเท่านี้หรือเปล่า เป็นไปตามที่เรียนมาหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ใช่ก็อ่าโอเคเป็นไอร้อนยิ่งยวดอะไรเงี้ย มันมีวิธีพิจารณาอยู่ซึ่งต้องฝึกทำตลอดนะครับ อย่าดูเพลินๆไปอย่างเดียวนะครับ เอาละตรงนี้ก็จดไปนะครับ ยู บี หนึ่ง ก็จะมีค่าเท่ากับ สองเก้าหกสามจุดสอง หน่วยเป็นกิโลจูลต่อกิโลกรัมนะครับ ตอนนี้เราได้ข้อมูล มาเรียบร้อยแล้ว เราแวะหาตัว วี บี หนึ่ง ไว้นิดนึงนะครับ V ใหญ่นะครับ อันนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ มวลคูณกับ วี บี state หนึ่ง ตัวเล็กนะครับ มวลโจทย์ให้มาแล้วคือ สามจุดห้า กิโลกรัมนะครับ ส่วน วี บี หนึ่ง ก็คือ ศูนย์จุดหกหนึ่งเจ็ดสองแปด ก็จับคูณกันให้เรียบร้อยนะครับ กดเครื่องคิดเลขออกมา ก็จะได้ออกมาเป็น มวลมีเอ่อปริมาตรของห้อง B ใน state ที่หนึ่งนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ สองจุด หนึ่งหก ศูนย์สี่แปด นะครับ หน่วยออกมาเป็นเมตรกำลังสามแล้ว จากข้อมูลทั้งหมดที่มีนะครับ ตอนนี้เรารู้แล้วว่า มวลในสภาวะที่หนึ่งเนี่ยคือ สองกิโลนะครับ มวล ของของห้อง A ด้วยนะครับ ของห้อง A ในสภาวะที่หนึ่งคือ สองกิโล มวลของห้อง B ในสถานะที่หนึ่งมี สามจุดห้า กิโล เพราะฉะนั้นในสภาวะที่หนึ่งเนี่ยนะครับ มวลรวมก็จะมีค่าเท่ากับ มวลของ A ในภาวะที่หนึ่งบวกกับมวลของ B ในสภาวะที่หนึ่งนะครับ ก็เท่ากับ สอง บวกกับ สามจุดห้า ก็เท่ากับ ห้าจุดห้า กิโลกรัม เนื่องจากว่ามันเป็นระบบปิดนะครับ เพราะฉะนั้นมวลรวมก็จะมีค่าคงที่เท่ากับ ห้าจุดห้า กิโลกรัมไปตลอดทั้งการคำนวณเลยนะครับ อันนี้เราก็มาดู state ที่สองกันต่อนะครับ พิจารณาที่ ที่ state สองกันบ้างนะครับ state ที่สองเนี่ยมันรวมเป็นเป็นเนื้อเดียวกันไปหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นข้อมูลที่เรามีอยู่ก็คือ อุณหภูมิ ที สอง เนี่ยเท่ากับ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส แล้วเรารู้ด้วยจากการคำนวณของเราเองว่ามวลในสภาวะที่สองเนี่ยนะครับ เท่ากับมวลในสภาวะที่หนึ่งแหละก็คือ ห้าจุดห้า กิโลกรัม แล้วเรารู้ปริมาตร วี สอง ด้วยนะครับ ปริมาตร วี สอง ก็คือปริมาตรของ วี เอ ในสภาวะที่หนึ่งครับ บวกกับปริมาตรของ B ในสภาวะที่หนึ่งด้วย สองตัวนี้จับบวกกันนะครับ เราจะได้มาว่า วี สอง ก็จะมีค่าเท่ากับ ลองดูนะครับ วี เอ หนึ่ง ก็คือ ตามโจทย์ที่ให้มาครับ ก็คือหนึ่งลูกบาศก์เมตรนะครับ ส่วน วี บี หนึ่ง เนี่ยเราหาไว้แล้วนะครับ ก็คือ สองจุดหนึ่งหกศูนย์สี่แปด ฉะนั้นตรงนี้รวมกันก็ได้ วี สอง ออกมามีค่าเท่ากับ สามจุดหนึ่งหก ศูนย์สี่แปด เมตรกำลังสามนะครับ อันนี้เราก็จะได้ข้อมูล ปริมาตร วี สอง มาเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าดูจากข้อมูลที่เรามีอยู่เนี่ย ได้ วี สอง ออกมา วี สอง ใหญ่นะครับ รู้มวลด้วย ก็เท่ากับเรารู้ V เล็กในสภาวะที่สอง แล้วก็รู้อุณหภูมิ ที สอง อันนี้น่าจะพอไปต่อได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็หา V เล็กก่อน เราจะได้ว่า วี สอง ตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ วี สอง ใหญ่หารด้วยมวล ตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ สามจุดหนึ่งหก ศูนย์สี่แปด หารด้วยมวลนะครับ มวลก็คือ ห้าจุดห้า กิโลกรัม ก็จะได้ออกมาว่าตัว วี สอง ของเราเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้าเจ็ด สี่หกสามสาม หน่วยออกมาเป็นเมตรกำลังสามต่อกิโลกรัมนะครับ ตรงนี้เนี่ยเท่ากับว่าเรารู้อุณหภูมิ ที สอง รู้ปริมาตรจำเพาะ วี สอง เพราะฉะนั้นมันก็เข้ารูทีนมาตรฐานนะครับ ก็คือต้องตรวจสอบสถานะของมันก่อนว่า สถานะเป็นอะไรนะครับ ซึ่ง จากการตรวจสอบสถานะเนี่ยวิธีการก็คือเราไปเปิดตารางอิ่มตัวที่หนึ่งร้อยองศาเซลเซียสนะครับ เราลองจดค่ามาดูคร่าวๆก่อนก็ได้ ก็เปิดตาราง ที่ หนึ่งร้อยองศาเซลเซียสนะครับ ตารางที่ใช้คือตารางอิ่มตัวนะครับ ทุกครั้งที่เช็คสถานะเราจะเช็คเริ่มที่ตารางอิ่มตัวเสมอนะครับ เราก็จะเห็นว่า วี เอฟ ของเราเนี่ยมันมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่สี่ แล้วก็ วี จี ของเราเนี่ยมันมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดหกเจ็ดสองเก้า อันนี้หน่วยเป็นเมตรกำลังสามต่อกิโลกรัมทั้งคู่นะครับ ถ้าเทียบกับ วี สอง เราเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่า ตัว วี สอง เราเนี่ยมันมีค่ามากกว่า วี เอฟ ครับ แล้วก็น้อยกว่า วี จี เพราะฉะนั้นมันก็คือเป็นของผสมนั่นเองนะครับ พอเป็นของผสมเนี่ยงานที่เราจะต้องรีบหาเลยก็คือค่าคุณภาพ I นะครับ ก่อนที่เราจะไปหาค่าคุณภาพ I เนี่ยเราก็แวะจดค่าพลังงานภายในมาให้เรียบร้อยก่อนแล้วกันนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาย้อนกลับมาจดอีก เราจะได้มาจากตารางอิ่มตัวที่ อุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสนะครับ เราจะได้ ยู เอฟ มีค่าเท่ากับ สี่หนึ่งแปดจุดเก้าหนึ่ง นะครับ หน่วยเป็นกิโลจูลต่อกิโลกรัม แล้วเราจะได้ออกมาว่าตัว ยู เอฟ จี นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ สองศูนย์แปดเจ็ดจุดหก กิโลจูลต่อกิโลกรัม เอาละครับ เราแวะจดเรียบร้อยแล้ว เราก็กลับมาหาค่า x นะครับ หาค่าคุณภาพ I สำหรับค่าคุณภาพ I ตรงนี้เนี่ย เราก็จะได้ เราจะหาจากข้อมูลปริมาตรจำเพาะครับ เราก็จะได้มาว่าตัว วี สอง ตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ วี เอฟ บวกด้วย x ของ state สองนะครับ คูณกับ วี เอฟ จี วี สอง เราหาไว้แล้วนะครับ เมื่อสักครู่มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุด ห้าเจ็ด สี่หกสามสาม นะครับ ก็จะเท่ากับ วี เอฟ นะครับ วี เอฟ หาไว้แล้วตะกี้ ก็มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุด ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่สี่ แล้วก็บวกกับ ตัว x นะครับ x สอง ตัวนี้เรากำลังจะหา วี เอฟ จี ก็คือ วี จี ลบด้วย วี เอฟ นะครับ วี จี ตะกี้เราหาไว้แล้วก็คือ หนึ่งจุดหกเจ็ดสองเก้า นะครับ แล้วก็ลบด้วย วี เอฟ ตัวเดิมก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่สี่ อันนี้กดเครื่องคิดเลขออกมานะครับ ก็จะได้ออกมาว่า x สอง ของเราเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุด สามสี่สามศูนย์แปดห้า ตอนนี้เราได้ x สอง มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็พร้อมจะหา u สอง ละ u สอง ของเราก็จะมีค่าเท่ากับ uf บวกด้วย x สอง ufg นะครับ อันนี้ก็แทนค่าไป uf ก็มีค่าเท่ากับ สี่หนึ่งแปดจุดเก้าหนึ่ง นะครับ แล้วก็บวกกับ วงเล็บ x สอง ก็คือ ศูนย์จุดสามสี่สามศูนย์แปดห้า แล้วก็คูณกับ ufg นะครับ หาไปแล้วก็คือ สองศูนย์แปดเจ็ดจุดหก กดเครื่องคิดเลขออกมานะครับ ก็จะได้ u สอง ออกมา มีค่าเท่ากับ หนึ่งหนึ่ง สามห้า จุดหนึ่งสามสี่ นะครับ หน่วยออกมาเป็นกิโลจูลต่อกิโลกรัม ตอนนี้เราก็ได้ข้อมูลมาแทนกฎข้อที่หนึ่งครบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองไล่ด้วยกันดูนะ ตอนนี้ ยู เอ หนึ่ง เรารู้แล้วนะครับ เอ็ม เอ หนึ่ง เราก็หาไว้แล้ว ยู บี หนึ่ง เราหาไว้แล้วนะครับ ยู บี หนึ่ง อยู่นี่หาแล้ว เอ็ม บี หนึ่ง เราก็หาไว้แล้วตะกี้ที่ state ที่สองเนี่ย มวล ใน state ที่สองเรารู้แล้วนะครับว่ามันเท่ากับผลรวมมวลใน state ที่หนึ่งก็คือ ห้าจุดห้า กิโลกรัม ยู สอง เราเพิ่งหาไปตะกี้ก็หาครบแล้วนะครับเราก็พร้อมจะแทนค่าหาตัว คิว หนึ่ง คิว สอง ได้แล้ว เราก็แทนค่านะครับเราจะได้มาว่า คิว หนึ่ง สอง ตามที่เราคุยตะกี้นะครับมันก็คือ เอ็ม สอง ยู สอง นะครับ ลบกับ เอ็ม เอ หนึ่ง ยู เอ หนึ่ง นะครับลบกับ M เอ็ม บี หนึ่ง ยู บี หนึ่ง ตรงนี้เราก็แทนค่านะครับจะได้ออกมาว่า คิว หนึ่ง สอง ก็จะมีค่าเท่ากับ ห้าจุดห้า นะครับ คูณกับ หนึ่งหนึ่งสามห้าจุดหนึ่งสามสี่ อันนี้คือ ยู สอง นะครับ แล้วก็ลบกับ เอ็ม เอ ก็คือ สอง กิโลนะครับคูณกับ ยู เอ หนึ่ง ก็คือ หนึ่งหกสี่หก จุดห้าเจ็ดหก นะครับ แล้วก็ลบกับ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม บี ในสภาวะที่หนึ่งนะครับก็คือ สามจุดห้า กิโลกรัม แล้วก็คูณกับ ยู บี ในสภาวะในสภาวะที่หนึ่งนะครับก็คือ สองเก้า หกสามจุดสอง นะครับ เสร็จแล้วเราก็กดเครื่องคิดเลขออกมานะครับก็จะได้ออกมาว่า คิว หนึ่ง สอง ของเราเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ ติดลบ เจ็ดสี่สองหนึ่ง จุดหนึ่งหนึ่ง กิโลจูลนะครับ อันนี้เราก็สรุปคำตอบแล้วนะครับ ก็จะได้ออกมาว่าตัวระบบเนี่ยมัน คายความร้อนออกมานะครับ เท่ากับ เจ็ดสี่สองหนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง กิโลจูลครับ ก็เป็นอันเสร็จข้อนี้นะครับ ครับในตัวอย่างนี้ก็จะเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่เน้นให้นักเรียนเห็นถึงการแยกคำนวณมวล ของระบบนะครับในกรณีที่มันมีการผสมกันนะครับ และนอกจากนั้นมันซ่อน concept ที่สำคัญที่เราพูดกันไว้ในบทเรื่องของงานและความร้อนนะครับก็คือ การกำหนดขอบเขตของงานมันก็จะมีผลต่อการคำนวณค่าของงานที่เกิดขึ้นนะครับอย่างในกรณีนี้เนี่ย งานมันเกิดขึ้นอยู่ภายในเส้นขอบเขตระบบทำให้งานหนึ่ง สองมีค่าเป็นศูนย์นะครับถ้านักเรียนหลุดประเด็นนี้ไปเนี่ย ก็จะทำให้มีพจน์ของ work หนึ่ง สอง ติดอยู่ในสมการกฎข้อที่หนึ่งแล้วก็จะคำนวณไม่ได้คำตอบนั่นเองนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างต่อไปกันนะครับ